มากี่คนครับนับก่อนฮะ หนึ่งสอง หกเจ็ดนะฮะเสียงดังจริงๆแล้วเขาก็อยู่กันเงียบๆอ่ะ พอเรามาแล้วก็เอะอะโวยวาย
ยังยังยัง
อะไร เป็นอะไร ก็รองเท้าดิ ต่ำที่อะไรเคยใส่ขึ้นเครื่องบิน บ้า เอาวันนี้เดินทางไปหัวหินกันครับจากกระบุ๋มแล้วก็คุณโจอี้น้องมาร์ค
น้องบาส
บาสการ์ดนี่นะฮะ
ครับผม
สองร้อยสามสิบเจ็ดท่านนะครับวันนี้เดินทางไปหัวหินไปหาอะไรกิน ที่นั่น สุขวันนี้ขอให้สุขขีและสุขสันต์ เอาไปกันที่หัวหิน ไปกันที่หัวหิน จะไปกิน อะไรกันกินอะไรกันบุ๋มกินอะไรกัน
กันนะที่นั่นก็ต้องของทะเล ที่นั่นต้องของทะเลไม่ขี้เลนะ เชื่อฉัน
อ่า
ฉันไป
เชื่อฉัน
ถ้าเชื่อฉันฉันไปละมาหลายรอบ
อ่า
ฉันไปละมาหลายรอบ ชอบชอบของที่นั่นน่ะ
อร่อยดีกุ้งหอยปูปลาอร่อยดีกุ้งหอยปูปลาขอเชิญท่านมาหัวหินกัน
จ้า
โจอีก็ไปด้วยอ้าวโจอีก็ไปด้วย
ผมนี้ดกำบวยดาวทนนี้กระดำด้วยบ่อน้ำมาสีกะละบังสัวหินนอบ่อสินนครสลับบุมบิวบ่อสินละบ่อหัวหิน บ่อสิงกะละบัมบัวหินบ่อสระพุสังเป็นละเบือปิ้วปิ้ว
ปิวปิว
อันนี้ฉ่อยที่ไหน
ปิวปิวรำรุยบัมเพรีย รำรุยบัมเปรียบัมเพรียปาปราหัวหินกับเรียตามปรวย
บ่บินสละกำบลบิมหุ่นบ่สินละกบัมบลบิอบันสลนาเพชรบุรีนาเบลอบันสันละเพชรบุรีเบียวบันสิงกละเป็นนี่กะหัวหินนา
บ้าน บ้านยุงบ้านยูยุงบินหรือเดินบ้านยูยุงบินหรือเดิน
บินดุมไม่ละนึนเดินได้ดุมบิงกะละดุนเดินได้อยู่บ้านพ่อมึงเดินได้บ้านพ่อมึงเดินเดินได้อยู่บ้านพ่อมันจะเดินได้
มีเพลงอะไรเกี่ยวกับหัวหินไหมครับพี่ปู
มีมี
อ่าลองเสียงพี่ปูด้วย
หัวหินเลยเป็นถิ่นมีหอยแล้วฝรั่งนั่งคอยต้นหอยติดหินบนหาดมีแต่เปลือกหอยบนหาดมีแต่เปลือกหอยมีแต่เปลือกหอยและก้อนหิน สาวๆนั้นเดินชายหาดแต่งตัวฉูดฉาดแล้วมานั่งโขดหินไม่มีหินไม่มีหินติดหอย
อะไรวะ
ไม่มีหินไม่มีหินติดหอยมีแต่หอยมีแต่หอยติดหิน
นะครับเดี๋ยวจะไปกันที่หัวหินนะฮะตอนนี้เดินทางมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการที่เราก่อนเดินทางนะครับผมและทีมงานก็จะสวอปสวอปจมูกกันนะครับตรวจกันทุกๆคนนะครับแล้วก็จะไม่ไป รวมในแหล่งที่มีคนเยอะๆมากมายนะครับมีครัวด้วย
มีครัวนี่ครัวเดี๋ยวตอนเช้าจะทำอะไรทานอยู่ครัวคุณนุ้ย ที่เราวางแผนไว้ครัวคุณนุ้ย
คือไม่รู้จะทำอะไร เขามีให้อุปกรณ์มีบ้านมีช้อน
ทอดไข่ไงพี่จะทอดทำอาหารเช้าอะไรอ่ะ ไม่ใช่เสี่ยงเซียมซี ไม่ใช่
เดี๋ยวดูสิมันมีเลข
จริงปะเนี่ย
พรุ่งนี้หวยออกอะไรเวน
ลองดู เออ เฮ้ยพี่ล่วงมาแล้วพี่
ห้า
มาเนี่ยห้าใช่ไหม คันยาวพี่อะไรอ่ะ
เจ็ด
เฮ้ยห้าเจ็ดนะ
ห้าเจ็ด
จดไว้เลยครับท่านผู้ชมครับจดไว้เลยฮะนี่หม้อไฟฟ้ายี่ห้ออะไรพี่
ฮิตาปิ ฮิตาชิ เสียบปุ๊บแฉะปั๊บ เสียบปุ๊บก็สุกปั๊บ ถูกแล้ว
เออถูกแล้ว
เอ่อตอนเน็ตได้ป่ะ
มีไฟฟ้าไหม
ตอนนี้จะเข้าเว็บแล้ว
ไม่ใช่ นี่ไมโครเวฟ
ได้ตู้เย็นนี้มีความสุขแล้ว
ทำไม
มีช่องฟิต
ฮ่า
อ้าวแล้วเมียที่บ้าน
อืม เกรงใจพี่ พี่สาวมึงไอ้เวร
มึงนี่มันถามพี่แชมป์บอกว่าอยากเล่นด้วยพี่สนุก
พี่แชมป์ดอกกระโดน
แชมป์ดอกกระโดน
โอ้แชมป์ไม่ธรรมดาเลยพี่แชมป์
แชมป์สนุก
ใช่
พี่แชมป์นะ
เออก็ที่กล้ามเยอะๆเขาแทงสนุก
โอ้โห เออ ตัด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  ตัดนี่เป็นไงจบท่านี้เลย นี่
นี่ฮะ
ฮะ
ดูดิ
ดูนะครับ
สีนี้สีนี้
ดูนะครับสีแดงนะครับ ตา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  ตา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  ตา หายไปแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่นี่ ตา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 เออไปแล้วเฮ้ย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 อึ๊กหายไปแล้วเออไปแล้วเฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะหายไปไหนเฮ้ย อยู่นี่ อันนี้ห้องน้ำอ๋อนี่ห้องน้ำห้องน้ำ
อีกห้องนึงนู่นอีกห้องนึง
เมื่อกี้ใครเข้า บอกมาเลยใครเข้า
ทำไมพี่
ไอ้ฟันกินบึ้มมาก ไอ้มาร์ค
พี่มาเหรอ
มึงเข้าใช่ไหมไปหาสเปรย์ดับกลิ่นก่อนไอ้
เป็นกระทบเป็นกระโดด
เปิดแล้วก็เปิดไปแล้วไงไอ้สัตว์นี่รถดูซ่วมคว่ำเหรอเนี่ย
เขาบอกว่าสวัสดีนะครับติดตามผลงานพี่ๆตลกอยู่นะครับ เอฟเสื้อที่ใส่ได้ไหมครับพี่นุ้ยครับ เสื้อตัวนี้
ไม่รู้
เอออ่านดิกัส
อ่านดิ
P O L O
โปโล
โปงลาง
<laughs>
Boleh sebab hari kali bangsa dia. Ada berkira? Ha? Ha?
รีบพูดเขารีบพูด
อะไร ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เขารีบพูด เขารีบพูด
เออพวกเรามารถกันนะ
อ่า
ไอ้โจอี้เอายานจอดไว้ไหน
<laughs> รีบรีบ ใช่เอเลียน อ่า
แต่โจอี้เนี่ยโจอี้เผ่าของเขาเนี่ยนะเป็นอะไรที่แบบว่าต้องบอกว่า ไม่เหมือนกับพวกเราอะ
ครับพี่
อย่างโจอี้เขาเขามีพ่อมีแม่ใช่ไหม
อ่า
แต่พ่อแม่ครับเวลาแม่คลอดลูกออกมาเนี่ย
อ่า
ตัวลูกอะจะกินตัวพ่อ
<laughs> ชั่วโมง แทงแล้วแทงชั่วโมงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวนะพุ่งใส่มึง โอ้โหดูใส่เสื้ออะไรเล่คิกขู่ไอ้เว้ย
<laughs> สีสันมากสีสันมีสระน้ำด้วยที่บ้านก็มีสระน้ำมีสไลเดอร์ ให้เล่นกัน
นี่สไลด์อีสาน
อะไรอ่ะ
ใจเด้อ
พี่แอน ข้ามมานี่ดิ ไม่จะได้มาอยู่ในห้องมาคุยอะไรกันเออเดินมาดีๆไปไปไป เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว พระตกน้ำพระตกน้ำ พระตกน้ำเฮ้ยช่วยหน่อยพระตกน้ำ พระตกน้ำ พระเฮ้ยเฮ้ยพระตกน้ำ
แล้วทำไมไม่มีใครบอกว่ามันไม่มีสะพานข้าม
โอ้ไม่น่าเลยพระมหาสมปอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตายแล้ว
โอ้ขึ้นมาพระมหาไพวัน
หมดเลยไปละ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้เล่นเล่นเหมือนกลัวเขาไม่โทรตาม
โอ้
ช่วงนี้ไม่มีงานเลย
ไอ้จัดพระฮะ
ทำไมอ่ะ
อาจารย์เอา
ไอ้ผมตอนนี้มึงมึงกากันมากเหรอ ตั้งแต่มึงไปแจกของแจกอะไรให้ร่วมกับตันโยมึงกากันมาก
อันนี้นะฮะเราก็เป็นที่พักที่แบบว่า
ครับผม
มีสระน้ำเล็กๆเป็นเป็นพูลวิลล่าเล็กๆแล้วก็ตรงนี้แหละ
เป็นพูลวิลล่า ไอ้ไอ้ไอ้เอาอีกแล้ว โอ้ย
ทำไมชอบเล่นน้ำจังเลยเนี่ย
พระลอยน้ำพระลอยน้ำ
กองไฟ สุมควายตามคอ คงยังไม่หอดดาบดอก ลมเอ้ยช่วยบอก ช่วยเป่า สุม ไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ่ย ช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจ ของข้านี้ไป บอกเขานะ นา โอ้ยไอ้เก่า ใครรู้ว่า ไม่นานลูกพี่จากมาจะไปซบหน้าแทบอกแม่ เที่ยวเที่ยว อ่ะ
แต้ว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 แต่แต้วแต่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 
You are my love You กับมี the fire have to me a fire I have to me a rock You กับมี the frog have to me the fire Every day it's now I want to see to me again. You are my love love me to you You กับมี the fire
พอเธอ พอเธอพอเธอไอ้สงัด พอเธอ พอเธอพอเธอไอ้เฮีย ฝรั่งเขาไม่เข้าใจมึงรออะไรเราเพื่ออะไร ฮะ ไอ้จักกะบูม
อยากโดดน้ำ มันจะร้อน Oh no and me le and the quay in theควาย มิวเคว and the quad and the say in the now my house away อาสัมอาทออยู่ดีเด อาดีเด อาดีแดด อาดีดา นา
เอา ไนกี้ไปข้าง เพลงแม่งอาดิดาสอาดิดาสไอ้สัตว์เอาไนกี้ไปข้างเอาเฮียที่ตีนี่อาดิดาสดีกว่า อะไร เป็นอะไร
รองเท้าอ่ะ
ก็รองเท้าดิ
ของต่ำอ่ะ
ต่ำเฮียอะไรเคยใส่ขึ้นเครื่องบิน
นึกว่าใส่ขึ้นราคากับพี่แมว
บ้า
I saw the show. You pray for practice, cry. When you cry, you cry. I just make you me cry. ต้องต้มให้เละถ้าต้มไม่เละมันไม่เป็นโจ๊ก โจ๊กใส่หมูหรือเปล่า
ใส่หมูสามชั้น
จะใส่หมูสับหรือหมูบด หมูบด ยอกกระเทียมพริกไทย
ชอบร้อนๆ
ยอสีขาวหน่อย
พริกเค็ม
ใส่ต้นหอมผักชี
สามเกลอสามเกลอ
โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่า
ใส่ไข่นกกระทา
จะใส่ไข่เป็ดหรือ ไข่ไก่
ไข่ไก่
เอาชามเล็กชามใหญ่ กินที่นี่หรือห่อไป
ห่อดีกว่าห่อ
พิเศษหรือธรรมดา
เอาพิเศษเลยหกสิบ
โจ๊กโอ้ยโจ๊กหมดแล้ว
โอ้โหอุตส่าห์ขี่มอไซค์มา
เหลือแต่ผัดไทยกับ หอยทอด
โอ้ยมาสิแม่มึง อย่ามาทำทะลึง เอาก๋วยจับสองถุง
หากันบ่ได้ดอก
จบแล้ว
ไฟดูด
ก็เอาตีนไปนึกว่าจะเหยียบตีน
อุตส่าห์
ไอสัตว์ฉีกไปไฟดูด
อุตส่าห์เก็บมา
บางสีสู
อ่า
ซื้อเกเราใกล้สายสีสีไต้ปี้เอ๋เอ๋
อ่ะ อ่า ไม่ใช่ถูกก็บ้าง เอามาเฟียจากลาสเวกัสดีกว่า
I want it down you very bad you get down ลองกอง
มาแล้วครับ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยโอ้ย
โอ้ยได้เลย
โอ้ย
วัยรุ่นมีเวลาไอ้เสือ
เราแม่งโดดส่งเอแล้วนาย
เราเด็กถิ่นได้น้อง
โอ้ยนายคนไหนวะ
เด็กถิ่นไว้เด็กถิ่น
ถิ่นไหน
ถิ่นนี้คือแหลมทองพระตีทองและก๋วยเตี๋ยวผัดไทย แล้ว ไม่ไม่ใช่จะถามว่าใช่ไหมเอายังเนี่ยกูรอมึงไอ้เต๋า
จะโดดน้ำให้มันมาโดดกับฉันพี่จ๋าเย้
เอาแล้วนับแล้วเอาเลยพี่สอนรามสามสี่สวัสดีครับ
ยังยังยัง ยังยังยัง
ตายมาลูกเดียว
ไม่ต้องโดดแล้ว
ให้โดดเลยดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตึงตึงตึง เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
โชว์โดดน้ำของเด็กชายอุ้ยเขินนะครับ
ในกาใครอ่ะ ดีนะไม่โดดลงไปนี่กันน้ำใช่ไหม
กันน้ำใช่พี่
กันน้ำเข้า
กันน้ำออก
ฉี
ฉีมันฉีเท่าเย่เอ้ย
เย่งแล้วมาเย่งฉีฉี
ตีตาโตตาโตเองเทง
หลงจู้หลงจู้มาว่าใคร
อยากยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ้าวแพ้ แพ้ แพ้
สวยงามครับเอาไปสิบคะแนนเต็ม
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูในข้างหลังนะ
โอ้โหเกือบแล้ว
นี่ โดดน้ำไม่ได้มาโดดร่ม มึง
ชีพไม่มีครับ
แล้วไอเนี่ยไอเนี่ยแผงๆมาตั้งแต่เด็กแล้วชีวิตมันอะ
รับเลยห้า
สี่ สามสอง
เฮ้ย คอไอ้เหี้ยคอจะหักไว้บุ๋ม
เจ็บคองอเข่าเฮ้ยคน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 ดูดูทันไหม
ทันป่ะพี่ทันป่ะ
ฮะ
คนดูทันไหม
ไม่ ดูเขาดูดูทันพี่ก็ถ่ายทันแต่พี่ไม่กล้าให้มึงเล่นอีกแล้ว คือกำลังจะแค่โดดน้ำถ่ายคลิปโดดน้ำแล้วกูก็จะกลับแล้วอ่ะกูไม่อยากแบบต้องหาโรงพยาบาลอะไรให้มึงไอ้เหี้ยมันเสียเวลา
ปิดจมูกด้วยปิดจมูกด้วย
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันหลังมึงมาเล่นของมึงคนเดียว ที่ไม่มีพวกกูมา กูจะไม่ได้ต้องเป็นห่วงมึงไง อ่ะพร้อมไหม
พร้อมครับ
สามสี่นะโมนะโมนะโมท่องนะโมแล้วโก้จริงๆท่องนะโมแล้วโก้จริงๆพุทโธ ธัมโม สังเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งโดดนะคนยังชอบอยู่ เออเต้นแล้วเหวี่ยงอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมแต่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 อ่าโอเคนะฮะนักท่องเที่ยวชอบแล้ว ต่อไปฮะเอาเอางวงวาดรูปครับ เอีกทีแล้วโดดนะ แต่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  นะโม นะโมท่องนะโมแล้วมันโก้จริงๆท่องนะโมแล้วมันโก้จริงๆ นะโม นะโม ตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวาพาหุงมุขมะภวตุสัพพะมังคลาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ย
เมื่อไรจะโดดเลยเจ็บคอแล้ว
เดี๋ยวจริง
พี่ตุ้ยร้องพี่ตุ้ยร้อง
ปีศาจ ปีศาจปีศาจนอนกล ปีศาจนอนกล
จบละ อาจารย์
อ่าตอนนี้ก็เดินทางมาถึงทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าพวกเราก็มากันที่หัวหินตรงนี้เขาเรียกอะไรครับผม
อ่าหลังซอยหัวหินเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมมาดูเลมาดูเล
โอ้โหแล้วตรงนี้มันปลอดโปร่งดี
ครับ
นะครับคนก็ไม่ได้เยอะพลุกพล่านอะไรมากมาย
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกวดคำคมกัน ให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมด้วย
ครับผม
แล้วก็ช่วยตัดสินใจนะฮะช่วยตัดสินด้วยว่าของใครดีของใครไม่ดีก็อย่าว่ากันส่วนของใครดีก็นำเก็บไปใช้เป็นปรัชญาชีวิต ก็ได้เหมือนกันนะครับ
ครับผม
อ่ะมากี่คนครับนับก่อนฮะหนึ่งสอง หกเจ็ด เสียงดังจริงๆแล้วเขาก็อยู่กันเงียบๆอ่ะ พอเรามาแล้วก็เอะอะโวยวายเดี๋ยวผมจะเริ่มก่อนแล้วกัน
ครับผม
นะครับอยู่ทะเลอย่างที่ผมบอกไปนะฮะมันต้องมีคำอะไรเกี่ยวกับทะเลทะเล
เฮ้ยมองหน้าฝรั่ง
พี่จำไม่ได้หรอพ่อพี่ตายก็โดนฝรั่งเตะนะ
ไม่ใช่โดนพม่าแทง
เลยตลอดเลย
อ่ะทุกคนครับมาฟังกันเลยนะฮะว่าของใครดีของใครเด็ดนะฮะดีก็ดีไม่ดีก็อย่าว่ากันเริ่มจากผมก่อนไปช้าๆข้างล่างนี่คือทะเลข้างล่างนี่คือทะเลนะ ข้างล่าง ข้างล่างคือทะเลแต่ที่เรายืนอยู่นี่คือเขาเรียกว่าหาดทราย ถ้าใครมีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมอยากจะบอกว่ามองปัญหาให้เหมือนเม็ดทรายถึงจะมีมากมายแต่ก็เล็กนิดเดียว ต่อไปนะครับพ่อครูครับ
ถึงคุณจะมีตาเบอร์ แต่สกูตเตอร์มีให้คุณขี่
สาระเออสาระเออ
ไม่รู้แหละ
อ่ะของน้องบุ๋มครับ
มาทะเลไม่ต้องกลัวเหงา
อืม
ถ้ามีเธอกับเราอยู่ด้วยกัน
ของผมเนี่ยเป็นตับๆยาวๆได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
ได้ได้ประเดิมองค์ตรงไหล่สักหัวหิน สีข้างนิ่งๆเนี่ยสักหาดทรายมาฝังขา ที่หน้าอกเนี่ยสักพระอาทิตย์กำลังรับขอบฟ้า นี่ที่เปลือกตาดิมาดูมาดูอะไรสัก พี เอส ครับประทับใจ
แอบเขียนมาแอบเขียนมา
ถึงว่าแม่งใส่แว่นตั้งแต่ออกมา เว้ยทำไมมืดขนาดนี้เต๋ายังใส่แว่นอ่ะต่อไปน้องกัดเชียงกงหรือน้องกัดคาเฟ่น้องเล็กคนสุดท้องอ่ะจัด
มาทะเล ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ
จะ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 
ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แต่งเองเหรอฮะ
เพลงคาราบาว
เอาแต่งเองสิ
อยากสนุกให้ไปทะเล
อืม
อยากมีรักไม่โลเลให้มาหาเรา
ตอนแรกกูเกือบเลือกอันนี้แล้ว
ยังดีไม่ซ้ำกันหมดเลย
เออไม่ซ้ำโชคดีไปอ่ะของน้องบาสครับน้องบาส
ทะเลเขาเรียกซีแต่ความรู้สึกดีๆเขาเรียกเธอ
อ่ะต่อไปฮะต่อไปฮะอ่าวิธีการเรียนกิจบทบทกรภาษาอังกฤษกรอนเขาเรียกอะไรนะ
โซโล
อ่า solo and solo ใช่เปล่า
โซโลคุณโซโลกุญแจ
ล็อก
กุญแจมีหมดยันประตูบันเลื่อนเลย
โอ้มันใช้กันได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่มันทับศัพท์
โอเรโฟกาบกรโซโล
โอเคโอเคโอเค Monday Monday เนี่ยวิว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 อ่ะ Monday ขนาดกับ Monday อ่ะโซปีดูนี่ Monday ขนาดโซกินกับมา
เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยแปลเชิญครับ
เขาบอกว่ามาที่นี่ลมแรงไม่เบา เรามาเล่นว่าวกันดีกว่า
Inda na gwada ma ni da kana biyu biyu. Inda ba biyu biyu kana ga kamar zai uku fudu. Inda ba so kana ga ba bi sarara. Eh, abu kuma hiya na ga eh. Eh แล้วเออเอาต่อ
เขาเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรอ่ะ
โอ้ย
วันหม้อ
ไม่เหมือนเดิมแล้วดิ
อีกอันอีกอัน
Na ce inda kana ga ina da kyau wiu wiu. Inda ba ka so ko da kan da kana kan ke daidai. Inda ke da kana so ni da ka sauka.
อันเดอร์เบ้อันเดอร์โบ
ของมัน ปะโทเอางี้มาพวกเรามารวมๆกันสุดท้ายสุดท้ายเลยนะสุดท้ายเลยนะดีไม่ดีอย่าว่ากันแต่อันนี้นี่น่าจะทีเด็ดหน่อยทีเด็ดหน่อยนะครับ เธอคงมีแต่เขาสินะ ถึงลืมทะเล ไม่ชอบกันเหรอ
อะไรหนูเป็นอะไร
ไอ้บอกว่าเซ่เนี่ยเซ่เนี่ย
อะไรเหยียบดิ เธอคงมีแต่เขาสินะ ถึงลืมทะเล
โธ่หนุ้ยเอาคำนี้มาเล่นกับผมได้ยังไง
ร้องไห้ซึ้งกับกรอนเหรอ
เหยียบตีนผม
ขาไว้ก่อนขาไว้ก่อนเออเอาช็อตหนึ่งสองสามแล้วตกใจพอหนึ่งสองสาม อ่า
โอ้ยกูละเซ็งเลยเนี่ยเตรียมมาเนี่ยคำพูดคำคมเกี่ยวกับทะเลเนี่ยมึงไม่ให้กูพูดเลยดูสิเนี่ยหัวหน้าเขาหัวหน้าแม่งก็ไม่ให้กูพูดเนี่ยกูเตรียมมาเนี่ยจดมาท่องมาโอ้โหเตรียมมาตั้งแต่กรุงเทพน่ะ
โอ้ยพี่เตรียมอะไรมา
โอ้ยคำคมดิจ้า
แล้วยังไงขอสัก
นี่จ้าฉันรักเธอมากเท่าไหร่เธอไม่รู้ให้เธอดูเม็ดทรายทั้งชายหาด แล้วจะรู้ความรักไม่อาจวาด ดุดขุนเขาดุดทะเลอันกว้างใหญ่เพื่อเอาไว้บางเพื่อเอาไว้ เตรียมใจไว้สักหน่อย อันความรักเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยใน ชีวิตคนเรา เก็บมาแล้วก็เจ็บไปแล้วเจ็บ มาจนเข้มแข็ง หลับสักตื่นพักฟื้นเอาเรี่ยวเอาแรง ต่อสู้ชีวิตกันใหม่